สวัสดีค่ะ ประชาคมชาวมทรพระนครที่รักทุกคน ก็เป็นเวลาเกือบ หก เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่รายการอธิการบดีพบประชาคมครั้งที่หนึ่ง ได้มาพูดคุยกับประชาคมชาวมทรพระนครถึงนโยบายหลังจากที่ได้รับการโปรดเกล้าเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร วันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะคะ เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่มหาวิทยาลัยนะคะ ได้จัดโครงการอบรมสัมมนานะคะ ในหัวข้อที่เราเรียกว่าการรีทรีตหรือการทบทวนนโยบายของสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือเมื่อวันที่ แปด และ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ มหาวิทยาลัยก็ได้จัดโครงการนี้ที่โรงแรม The Regent Cham Beach Resort นะคะ โดยได้เชิญกรรมการสภามหาวิทยาลัยทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ซี อี โอ ก็คือผู้บริหารตั้งแต่ระดับอธิการบดี รองอธิการบดี แล้วก็ผู้ช่วยอธิการบดี รวมทั้งกรรมการสภาวิชาการนะคะ กรรมการสภาคณาจารย์ ทั้งหมดได้ไปพบปะพูดคุยหารือกันเกี่ยวกับการทบทวนนโยบายการพัฒนามหาวิทยาลัย ตั้งแต่ สิบ ปีที่เราได้ดำเนินการมานะคะ แล้วก็ในการประชุมดังกล่าวก็แบ่งเป็น สอง ช่วงนะคะ ในวันแรกก็จะเป็นการบรรยายโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ โดยวันแรกช่วงเช้าก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับมุมมองในการกำหนดทิศทางการพัฒนามหาวิทยาลัยในอีก สิบ ปีข้างหน้า โดยมหาวิทยาลัยก็ได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการสคอ ดอกเตอร์สุพัฒน์จำปาทอง ได้มาบรรยายให้พวกเราได้เข้าใจว่าการพัฒนามหาวิทยาลัยหรือการพัฒนาอุดมศึกษาในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะไปในทิศทางใดนะคะ ส่วนช่วงที่สองก็จะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อสร้างคุณค่าและก็ศักยภาพขององค์กร อันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิทธิชัยโภคัยอุดม ได้มา บรรยายให้พวกเราได้เข้าใจว่ายุคของเศรษฐกิจดิจิทัลเป็นอย่างไร แล้วบทบาทของมหาวิทยาลัยจะต้อง เปลี่ยนแปลงหรือขับเคลื่อนอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นตัวดิฉันเองก็ได้ มาพูดคุยกับ ผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะถึงทิศทางของมหาวิทยาลัย เพราะว่าขณะนี้มหาวิทยาลัยก็ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเราเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะคะ แล้วนอกจากนั้น นโยบายของรัฐบาลขณะนี้ทุกคนก็ทราบแล้วว่าเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเป็นนโยบายเกี่ยวกับการใช้เศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ แล้วอีกประการหนึ่งในที่ประชุม นายกสภา เก้า มทร และก็อธิการบดี เก้า มทร ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ท่านดอกเตอร์กฤษณพงศ์กีรติกร ก็ได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็น ผู้นำนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อนเรื่องของ Digital University นะคะ ซึ่ง สาระสำคัญก็จะสรุปให้ประชาคมทุกท่านได้ทราบว่ามหาวิทยาลัยเรานะคะ ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เราวางเป้าหมายว่าเราจะเป็น Digital University นั่นหมายความว่าเราจะใช้เรื่องของ ไอ ที นะคะ มาบริหารจัดการทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการเรื่องของการเรียนการสอน ซึ่งดิฉันก็ได้สรุปนะคะว่าการที่มหาวิทยาลัยจะขับเคลื่อนไปสู่ Digital University ได้ เราก็จะใช้กลยุทธ์ที่เราเรียกว่า สาม พี นะคะ สาม พี ก็จะประกอบไปด้วย P ตัวแรก ย่อมาจากคำว่า practicality นะคะ หรือภาษาไทยเราจะใช้ว่าเราจะเป็นผู้นำในการสร้างบัณฑิตที่รองรับตลาดแรงงานนะคะ ซึ่งวิธีการก็เริ่มตั้งแต่ไม่ว่าจะเรื่องของหลักสูตร เรื่องของอาจารย์นะคะ เรื่องของเอ่อโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่จะสอดรับกันเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นผู้นำในการผลิตบัณฑิตที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานได้นะคะ ส่วนตัวกลยุทธ์ตัวที่สองนะคะ ย่อมาจากคำว่า profitability ทุกท่านคงทราบดีแล้วว่า ในอนาคตเนี่ยนะคะ มหาวิทยาลัยก็คงจะต้องออกเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างรายได้เป็น เป็นเรื่องสำคัญ มหาวิทยาลัยก็จะเป็นผู้สร้างความมั่งคั่งให้กับองค์กรด้วยการสร้างรายได้ในรูปแบบต่างๆนะคะ เราก็จะมา ระดมความคิดกันว่าแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับ หน่วยงานของตัวเองได้อย่างไรบ้าง แล้วก็ตัว P ตัวที่สามนะคะจะย่อมาจากคำว่า People Connectivity นั่นหมายความว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจะเป็นผู้ให้ประโยชน์แก่สังคมแก่ชุมชนแล้วก็ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียรวมทั้งเราจะเป็นผู้สร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทยด้วยนะคะนี่ก็คือกลยุทธ์ในการที่เราจะเข้าสู่การเป็น Digital University แล้วก็ท่านวิทยากรคนสุดท้ายนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราก็คือท่านอาจารย์ธนิตสรจิระพรชัยท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายแผนแล้วก็สารสนเทศจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหัวข้อในการบรรยายของท่านก็คือบทบาทอุดมศึกษายุคใหม่นะคะในในบริบทของการพัฒนาคุณภาพ ของอุดมศึกษาไทย ทั้งหมดนะคะก็จะเป็น ช่วงเวลาของวันวันแรกของการสัมมนา สำหรับวันที่สองนะคะก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มโดยเราจะมีท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานประจำกลุ่มนะคะแล้วก็มีท่านรองอธิการบดีก็จะเป็นเลขานุการกลุ่มนะคะโดยเราจะแบ่งเป็นห้ากลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่จะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการสร้างธรรมาภิบาลแล้วก็ระบบบริหารจัดการเพื่อมุ่งสู่องค์กรคุณภาพซึ่งมีดอกเตอร์ชวลิตนิ่มละออท่านอุปนายกสภามหาวิทยาลัยเป็นประธานกลุ่มนะคะกลุ่มนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการนำธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการนะคะและที่สำคัญก็คือพูดถึงเรื่องของการจะไปสู่มหาวิทยาลัยดิจิทัลว่าเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไร แล้วเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะที่จะเอื้อต่อการพัฒนามหาวิทยาลัยแล้วก็เราจะพูดถึงเรื่องแผนแม่บท ในการทางด้านกายภาพนะคะที่จะพัฒนามหาวิทยาลัย แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับ rebranding นะคะหรือการสร้างภาพลักษณ์และก็การสื่อสารองค์กรของมทรพระนคร สำหรับกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรเพื่อที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิรุณตั้งเจริญเป็นประธานกลุ่มนะคะในกลุ่มก็จะพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับปรัชญาเป้าหมายนะคะทิศทางแล้วก็เนื้อหาของหลักสูตรที่จะ รองรับ การเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับกลุ่มที่สามนะคะ อันนี้เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาบุคลากร เพราะฉะนั้นกลุ่มที่สามก็จะพูดเรื่องการพัฒนาบุคลากร เพื่อการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพต่อมหาวิทยาลัยในอนาคต ก็ได้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์นะคะของทางด้านการพัฒนาบุคลากรระดับประเทศเลยก็คือท่านมนูญสรรคุณากร ซึ่งท่านก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยก็เป็นประธานกลุ่มนะคะ ทางกลุ่มก็ได้ระดมความคิดเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนา บุคลากรของมหาวิทยาลัย โดยแยกเป็นถ้าทางด้านอาจารย์นะคะ สายวิชาการเราจะพัฒนาให้เกิด ศักยภาพทางด้านใดบ้างนะคะ หรือคนที่จะเป็นผู้นำควรจะมีคุณสมบัติลักษณะอย่างไร หรือบุคลากรสายสนับสนุน และสุดท้ายก็ยังพูดกันถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างขององค์กรด้วยนะคะ สำหรับกลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับนักศึกษานะคะ เพราะว่าเราพูดอยู่เสมอว่านักศึกษาเป็นหัวใจของมทรพระนคร เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ความสำคัญกับนักศึกษา ทางกลุ่มที่สี่ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการยกระดับคุณภาพบัณฑิตมืออาชีพที่ ตอบสนองต่อทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีท่าน อดีตรักษาการนะคะ อธิการบดีคนที่ หนึ่งทับสอง ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิโรจน์อิ่มพิทักษ์เป็น เป็นประธานกลุ่ม กลุ่มนี้ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆ สาม เรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องการพัฒนาคุณภาพนักศึกษานะคะ เรื่องที่สองก็การพัฒนาคุณภาพบุคลากรด้านกิจการนักศึกษา แล้วก็ด้านสุดท้ายก็พูดถึงเกี่ยวกับปัจจัยที่จะสนับสนุนงานด้านกิจการนักศึกษา สำหรับกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการต่อยอด และการบูรณาการ การวิจัย การบริการวิชาการ และการหารายได้ของมทรพระนคร กลุ่มนี้ก็ได้ดอกเตอร์จำรัสปิติกุลสถิตนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสภามหาวิทยาลัยของเรา กลุ่มนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการนำผลงานวิจัยไปสู่เชิงพาณิชย์นะคะ การจัดตั้งศูนย์บริการวิชาการ การจัดตั้งศูนย์ทดสอบเฉพาะทาง แล้วก็การจัดประชุมวิชาการ และวารสารวิจัย รวมทั้งเรื่องของการสร้างรายได้จากการจัดการศึกษา แล้วก็ในวันที่สองนะคะ ตอนสุดท้ายเราก็ได้มาสรุปนะคะ แล้วก็รายงานแต่ละกลุ่ม จะบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวท่านสามารถที่จะติดตามดูรายละเอียดได้จากวิดีทัศน์ ซึ่งทาง สวทนะคะได้บันทึก ทั้งหมดไว้นะคะทุกช่วงรายการทั้งวันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า มีทั้งฉบับย่อนะคะประมาณ เจ็ด นาที แล้วก็มีฉบับเต็มนะคะท่านสามารถที่จะ ดูฟังแล้วก็รับทราบรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของการทบทวนนะคะนโยบายของสภามหาวิทยาลัยในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ถามว่าหลังจากการสัมมนาใน สอง วันนี้แล้ว มหาวิทยาลัยจะทำอะไรต่อไปนะคะคำตอบก็คือเราได้นำทั้งหมดนะคะมาเสนอต่อสภามหาวิทยาลัยเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะเพื่อให้มหาวิทยาลัยรับในหลักการ และก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนนโยบายของสภามหาวิทยาลัยนะคะก็เป็นการปรับเปลี่ยนครั้งที่สองตั้งแต่ตั้งมหาวิทยาลัยมา และสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือว่า เมื่อนโยบายนี้ผ่านสภามหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะทาง กองแผนงานก็จะนำไปปรับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเองก็จะนำนะคะยุทธศาสตร์นี้ลงสู่การปฏิบัติให้ผู้บริหารและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติแล้วก็เราก็จะมีการประเมินแล้วก็ติดตามผลเป็นระยะระยะนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าการพบกับประชาคมครั้งที่สองในวันนี้ทุกท่านก็คงจะทราบความก้าวหน้าของการทำงานนะคะของตัวดิฉันเองว่าผ่านมาแล้วประมาณ ตั้งแต่รักษาการแล้วก็ตั้งแต่รับ ตำแหน่งมานะคะเกือบจะครบหนึ่งปีเนี่ยได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะแล้วก็ถ้าท่านมีข้อเสนอแนะนะคะหรือว่ามีข้อคิดเห็นอะไรที่อยากจะนำเสนอทางมหาวิทยาลัยก็ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็จะนำมาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะการทำงานของผู้บริหารทั้งทีมด้วยนะคะวันนี้ก็คิดว่าได้เวลาอันสมควรแล้วก็คงจะจบรายการอธิการบดีพบประชาคมครั้งที่สองเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
สัมมนาในครั้งนี้นะคะ และก็หลังจาก นั้นนะคะในวันนี้ค่ะเราก็จะได้รับฟังนะคะการบรรยายในหัวข้อต่างๆ
ท่านกรรมการสภาวิชาการ ท่านกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการ ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ปัจจุบันสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการอุดมศึกษา ได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยมากขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญ ท่านศาสตราจารย์ชัยยศเหมะรัชตะ นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านวิทยากร ท่านอธิการบดี กรรมการสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภาวิชาการ กรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการตลอดจนผู้บริหาร ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน นะฮะ กิจกรรมวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธานมาเปิดโครงการในวันนี้ ก็ขอขอบคุณ ท่านวิทยากร ท่านกรรมการสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภาวิชาการ กรรมการสภาคณาจารย์ และข้าราชการ ตลอดจนท่านผู้บริหาร แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาเข้าร่วมโครงการในวันนี้ทุกท่าน ที่ได้กรุณาสละเวลาอันมีค่ามาร่วมในโครงการในครั้งนี้
โครงการที่เราพัฒนาเนี่ย ไม่ใช่โครงการที่ เราพัฒนาเองโดยตรง เราจะเป็นการให้ทุนนะเราคือสำนักงานอุดมศึกษาอยู่ตรงกลางเป็นการให้ทุนแล้วก็ separate ตอนนี้เรา separate แค่สองแท่งด้านวิทยาศาสตร์ด้านสายกับด้านโซเชียล
สวัสดีครับ ท่านนายกสภา ท่านกรรมการสภา ท่าน คณะผู้บริหารและคณาจารย์นะฮะทุกท่าน ตอนนี้ทำกันจริงจัง ไปถึงไหนเราจะมีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันให้เห็นภายในสอง สาม สี่ ห้า เดือน สองปีข้างหน้า มีอะไรบ้าง
รัฐไม่กล้าจับเพราะเป็นคนออกนโยบาย อันนี้เข้าสูตรเลย ปี สี่สิบ ประเทศไทยก็ แบบนี้ใช่ไหม ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่จ่าย คนมี ก็ไม่จ่ายด้วย เพราะทำไมต้องจ่าย
วันนี้มีคำตอบแล้วนะคะว่าเราจะเป็น Digital University ทำดิจิทัลนะคะอย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้ Digital University มหาวิทยาลัยก็ได้รับมอบหมายจากสภามหาวิทยาลัย ในที่ประชุม เก้า นายกสภา แล้วก็ เก้า อธิการบดีว่าให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดทำเรื่องของ Digital Economy นะคะ
ความจริงแล้วเราก็กำลังจะทำแผนแม่บท เทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยฉบับใหม่นะสำหรับวาระอธิการบดีท่านใหม่เหล่านี้
ว่างแล้วถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัท outsource หรือว่าเรามีหน่วยงาน share service ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ทำสวนคณะนี้เสร็จ
มันจะเสร็จภายในสามชั่วโมง หรือวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายอย่างเงี้ยเราต้องการบุคลากรประเภทใด เราก็ระบุไป หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยจะดีไหมฮะ หรืออันที่สามคือเนื้อหาหลักสูตรทิศทางควรจะเป็นยังไง
เราฟังผู้ทรงวุฒิเมื่อวานมาเราก็ได้ความคิดพอสมควร เราฟัง สาม พี ของท่านอธิการบดีมาเราก็ได้ข้อมูลพอสมควร แล้วจะมาบูรณาการอย่างไร
ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย สาม พี ด้วยกันก็คือ practicality profitability แล้วก็ people connectivity
ไฟบังคับเราครึ่งหนึ่งนะวิจัยเราให้เด็กไปทำ marketing
อยากจะให้ท่านรองวัดพูดในส่วนที่ที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในแถบนี้ เพราะว่าท่านจะน่าจะเกี่ยวมากกว่าหลายๆท่าน
เป้าหมายของโครงการการจัดรีทรีตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมีเป้าหมายอยู่ด้วยกันสามประการนะคะ ประการแรกก็เพื่อเป็นการทบทวนนโยบายของมหาวิทยาลัยที่เราได้ดำเนินการไปแล้วตลอดระยะเวลา สิบ ปีนะคะ ว่ามีเอ่อ เรื่องอะไรบ้างที่เราควรจะต้องมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็กำหนดแนวทางใหม่ๆในการที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยในอนาคต
สำหรับเป้าหมายของกลุ่มธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็การดำเนินงานเนี่ยนะครับของมหาวิทยาลัยเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราจะได้ก็คือจุดเริ่มต้นที่จะต้องเอาสิ่งที่ เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารธรรมาภิบาลในมหาวิทยาลัยการดำเนินงานในมหาวิทยาลัยเนี่ย มาคิดทบทวนแล้วก็ตั้ง สิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะได้ในอนาคตสิบปีข้างหน้า
ประเด็นที่ได้รับมอบหมายจากทาง มหาวิทยาลัยนั้นก็เป็นประเด็นที่ท้าทายความคิดมากนะครับ เรื่องของหลักสูตร เรื่องของการพัฒนาแล้ว เน้นไปที่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ประชุมในกลุ่มของเราซึ่งเป็นกลุ่มที่สองก็พยายามมองคำสำคัญเหล่านี้แล้วก็พิจารณามองกันตั้งแต่เรื่องของปรัชญามา เรื่องของหลักสูตร เป้าหมายของหลักสูตร เรื่องของแนวทางการบริหารจัดการหลักสูตร
เป้าหมายของกลุ่มในวันนี้ที่กลุ่มสามนะฮะที่ในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเราคุยกันแล้วว่าเราจะมาช่วยกัน ระดมสมองเพื่อหาไอ้สิ่งที่ที่จะไปพูดง่ายคือในแง่ของ โครงสร้างก็ดีในแง่ระบบก็ดีในแง่การพัฒนาคนนะเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคนเนี่ยในการสนับสนุนกลยุทธ์ของการจะไปเป็น Digital University ของท่านอธิการ
สิ่งที่คาดหวังจากการระดมสมองประชุมปฏิบัติการในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ หรือสร้างความคิดร่วมกัน ว่าถ้าเรามีเป้าหมายอย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรจะมาสร้างสัมมาทิฏฐิภิรมย์กันยังไงสร้างความเข้าใจกันยังไงว่า แผนทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะยกทักษะ และคุณภาพของบัณฑิตนักปฏิบัติของเราเนี่ย เอ่อเราจะต้องมีแผน แล้วก็มีการดำเนินการ อย่างไร
ครับคือเราต้องการบูรณาการในสิ่งที่ผลงานงานวิจัยงานวิชาการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ในระบบ ที่ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ไม่ว่าทางการการวิชาการแล้วก็อีกอย่างก็คือในเรื่องของการในในผลิตภัณฑ์ที่เรางานวิจัยต่างๆเนี่ยเข้าสู่สังคมในสู่ผู้ประกอบการแล้วก็เพื่อเป็นการในเชิงพาณิชย์ด้วยขณะเดียวกันนะครับ
การดำเนินโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องการทบทวนผลการดำเนินงานตามนโยบายของสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขณะนี้ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
กรรมการสภาวิชาการ กรรมการสภาคณาจารย์ และข้าราชการ ผู้บริหารผู้เข้าร่วมโครงการ ตลอดจนคณะกรรมการดำเนินโครงการทุกท่าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้ได้ทราบว่า ผลการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ได้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างเป็นที่น่าพอใจยิ่ง